มาดู ในส่วนของการหาค่า log โดยอาศัยตาราง log กันบ้าง นะครับ การหาค่า log ในกรณีนี้เราจะพูดถึงการหาค่า log ในกรณีที่ log นั้นเรา การหาค่า log นั้นใช้สมบัติแล้วมันเป็นยังไงครับมันไม่ลงตัวพอดีเด๊ะนะครับ ต้องใช้ตาราง log หรือไม่ก็อะไรครับใช้การประมาณค่าเอา เอาละครับ ตาราง log อยู่ด้านหลังนะครับตาราง log อยู่ด้านหลัง เราพูดตาราง log กันไปแล้วใช่ไหมครับเอาละทีนี้เอ่อมันมีค่าบางค่าที่ควรต้องจำกันอยู่นะครับ ที่ควรต้องจำคือ log หนึ่งถึง log สิบนั่นเองครับเรามาดู log หนึ่งถึง log สิบกันเป็นค่า log ที่ควรจะต้องจำให้ได้นะครับ log หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ log หนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ ตอนนี้เราพูดถึง log ฐานสิบนะ log หนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ log สองครับ จำให้ขึ้นใจว่ามันประมาณ ศูนย์จุดสาม จะใช้บ่อยในวิทยาศาสตร์จะใช้บ่อย และอีกตัวหนึ่งที่ต้องจำเป็นพื้นฐานคือ log สาม จำสองตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปประยุกต์ใช้เพิ่มเติมนะครับ log สามเท่ากับเท่าไหร่ครับ log สาม ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็ประมาณศูนย์ อะไรครับ ศูนย์จุดสี่แปด เอาสักสองตำแหน่ง นะครับเอาสักสองตำแหน่ง ศูนย์จุดสี่แปด แค่นี้ก็จำได้เหลือแหล่แล้วอ้าวหา log สี่ครับ log สี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดหกสี่สองหนึ่ง
ดูจากตาราง log อยู่เหรอครับหรือว่าดูจากอะไรเอ่ย ลองปิดตาราง log แล้วลองหาเองดูครับ ดูใช้สมบัติ log log สี่คือ log ของอะไรครับสองกำลังสองก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง log สอง log สองประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณศูนย์จุด
งั้นออกมาเท่ากับศูนย์จุดอะไรครับ ศูนย์จุดหก โอเคไหมครับ ต่อไปครับ log ห้าครับ log ห้าเท่ากับ log อะไรครับ log ของสิบหารสองถูกไหมครับ log ของผลหารเท่ากับผลต่างของ log log สองประมาณเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสาม
log สิบเท่าไหร่ครับ หนึ่งงั้นออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อไปครับ log อะไรครับ log หก log หกเท่ากับ log อะไรครับ log สามคูณสอง log ของผลคูณเท่ากับผลบวกของ log log สามประมาณเท่าไหร่ครับ
จุดสี่แปด
อ่า log สามประมาณ ศูนย์จุดสี่แปด log สองประมาณเท่าไหร่ครับ งั้นรวมกันแล้วประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด log เจ็ดครับ เมื่อกี้เอา log หกมา log log หก log หกเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุด แล้ว
ศูนย์จุดเจ็ดแปด log เจ็ดค้างไว้ก่อน ไป log แปดเลยครับ ก็คือ log ของสองกำลังสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม log สอง log สองประมาณเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสี่แปดเอ้ยศูนย์สาม
งั้นออกมาประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเก้า ต่อไป log เก้าครับ log ของอะไรครับสามกำลังสองเท่ากับสอง log อะไรครับ log สาม log สามเท่าไหร่เมื่อกี้ ศูนย์จุดสี่แปด งั้นออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเก้า หก ถูกไหมครับแล้ว log สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่ง ได้ไหม ส่วน log เจ็ดนี่ประมาณเลยครับ ประมาณ เล่นแบบง่ายๆเลย log หกบวก log แปดส่วนสองไปเลย โอเคไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด บวก ศูนย์จุดเก้า ส่วนสอง อันนี้ประมาณเท่านั้นนะ ประมาณเท่ากับเท่าไหร่ครับ จุดเจ็ดแปด บวก จุดเก้า เท่ากับเท่านี้หารสองได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ ช่วยดูให้หน่อยครับ log เจ็ดประมาณเท่าไหร่ครับจากตาราง log
เจ็ดศูนย์แปดสี่หนึ่ง
โอเคก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ ไปโอเคนะครับนี่คือการหาค่า log หนึ่งจนถึง log อะไรครับ log สิบโดยจำค่า log พื้นฐานคือ log สองคือประมาณ ศูนย์จุดสาม กับ log สี่คือ ศูนย์จุดสี่แปด ไว้แล้วเอาไปใช้หาค่า log ใดๆที่ log ของจำนวนนับตั้งแต่ log หนึ่งถึง log สิบโอเค มาดูนี่ครับ ครูก้องมี ln สี่เหลี่ยมตัวนี้อ่านว่า ln ln ออกเสียงสั้นๆ ออกเสียงสั้นๆออกว่า ln ln สี่เหลี่ยม ln สี่เหลี่ยมจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะเท่ากับ log สี่เหลี่ยมฐาน e e เป็นค่าคงตัวตัวหนึ่ง นะครับ e เป็นค่าคงตัวตัวหนึ่งจะประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสาม ทันไหมครับ e จะประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสาม ประมาณนะประมาณเท่านั้นนะครับ และ และ จากตรงนี้ถ้าครูก้องไปหา log e log e นี่คือ log e ฐานสิบนะ log e ฐานสิบจะประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม และอีกตัวหนึ่งคือเมื่อรู้ค่า log e ฐานสิบแล้วทำเป็นส่วนกลับก็คือหนึ่งส่วน log e ฐานสิบจะประมาณก็คือหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม จะเท่ากับประมาณ สองจุดสามศูนย์สองหก เวลานำไปใช้งานครับจำตัวนี้ไปใช้งาน หนึ่งส่วน log e ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ สองจุดสาม โอเคไหมนำไปใช้งาน ใช้งานอย่างไรใช้งานอย่างไรไปดูโจทย์กันครับ ก่อนไปดูโจทย์ครับ log หนึ่งส่วน log e ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ สองจุดสาม ข้อที่สามย่อยครับ log อะไรครับ
สี่ก็คือเรื่อง
log หนึ่งสองห้าฐานสี่เอาเปลี่ยนฐานเลย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ log หนึ่งสองห้าฐานสิบส่วนอะไรครับ log สี่ฐานสิบ หนึ่งสองห้าคืออะไรครับ ห้ากำลังสาม ส่วนสี่คือสองกำลังสองทำออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม log อะไรครับ log ห้า ส่วนอะไรครับ ส่วนสอง log สอง log ห้าประมาณเท่าไหร่ครับเอา log สองก่อน log สองเท่ากับประมาณ ศูนย์จุดสาม log ห้าประมาณ
ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ด ถูกไหมครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด
สอง
งั้นออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัดตัด ได้สิบถูกไหม งั้นได้เจ็ดส่วนเลยครับเจ็ดส่วนสองเท่ากับ สามจุดห้า ประมาณ สามจุดห้า เพราะเจ็ดหารสองประมาณ สามจุดห้า ตอบข้อที่สามครับ ต่อ โจทย์ให้หา ln หนึ่งศูนย์เจ็ด ln หนึ่งศูนย์เจ็ดคือ log หนึ่งศูนย์เจ็ด ฐานอะไรครับฐาน e เปลี่ยนฐานก็ได้เป็น log อะไรครับ log หนึ่งส่วนเจ็ดฐานสิบส่วน log e ฐานอะไรเอ่ยฐานสิบนั่นเอง โอเคนะ มันก็คืออะไรนั่นเองครับหนึ่งส่วน log e หนึ่งส่วน log e คูณกับอะไรครับ log หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งส่วน log e เรารู้อยู่แล้วว่ามันประมาณ สองจุดสาม ต่อไปหาอะไร log หนึ่งศูนย์เจ็ด ให้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็หา log อะไรเอ่ยหนึ่งศูนย์เจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ครับ log หนึ่งศูนย์เจ็ดมันเท่ากับ log ของ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด คูณสิบยกกำลังอะไรครับสอง ใช้สมบัติ log คือ log อะไรครับ log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บวกอะไรครับบวกสองนั่นเอง log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เปิดตารางกันอีกดีกว่า log หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสี่ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าสี่ งั้นออกมา log หนึ่งศูนย์เจ็ด จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดศูนย์สองเก้าสี่ เพราะฉะนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้นจากหนึ่งครับ จากหนึ่งจะได้แล้วครับว่า ln อะไรเอ่ย ln หนึ่งศูนย์เจ็ดเท่ากับเมื่อกี้อะไรรอคูณอยู่ย้อนกลับไปซิ สองจุดสาม คูณกับอะไรอยู่ครับ log หนึ่งศูนย์เจ็ดซึ่งหาแล้วคือ สองจุดศูนย์สองเก้าสี่ ไม่มีเครื่องคิดเลข ให้คูณ สองจุดสาม กับ สองจุดศูนย์สาม สองจุดสาม คูณ สองจุดศูนย์สองเก้าสี่ สี่จุดหกเจ็ด ครับเอาสองตำแหน่งก็พอ ตอบครับ ต่อที่ข้อที่สิบนะครับ โจทย์ให้หาอะไรครับ ln ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ ln คือ log ใช่ไหมฐานอะไรครับฐาน e แล้วก็เปลี่ยนฐาน เป็น log อะไรครับ log ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม ฐานสิบส่วน log e ฐานสิบซึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วน log e คูณกับอะไรครับ log ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม เรารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งส่วน log e มันประมาณ สองจุดสาม งั้นเราก็ไปหาอะไรครับ log ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม มาต่อโอเคไหมครับ นี่เป็นสมการที่หนึ่ง งั้นเราไปหาอะไรกันต่อนะไปหา log ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม ซึ่ง log ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม เท่ากับ log อะไรครับทำเป็นตัวเลขเชิงวิทยาศาสตร์ครับ หนึ่งจุดหกสาม คูณสิบยกกำลังลบหนึ่งใช้สมบัติ log ครับ log หนึ่งจุดหกสาม ลบอะไรครับลบหนึ่งถูกไหมครับเพราะบวก log สิบยกกำลังลบหนึ่งนั้นได้ลบหนึ่งโอเคนะครับ งั้นก็ไปเปิดตาราง log ครับ log หนึ่งจุดหกสาม ประมาณเท่าไหร่
สองหนึ่งสองสอง
log หนึ่งจุดหกสาม log หนึ่งจุดหกสาม ได้ ศูนย์จุดสองหนึ่งสองสอง
แล้วก็เอาลบหนึ่งไม่รู้ว่า
ใช่ไหม ศูนย์จุดสองหนึ่งสองสอง ไหมครับโอเค ได้ ศูนย์จุดสองหนึ่งสองสอง แล้วก็ลบได้ลบเท่าไหร่ครับ
ลบศูนย์
ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดแปด ใช่ไหมครูก้องคิดเลขถูกไหมเนี่ย หนึ่งตั้ง ใช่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  แล้วเราก็มาต่อครับจากหนึ่ง จากหนึ่งจะได้อะไรครับจะได้ว่า ln ศูนย์จุดหนึ่งหกสาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดสาม รอคูณอยู่ใช่ไหมครับคูณกับลบอะไรนะครับเมื่อกี้ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเจ็ดแปด งั้นออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง สองจุดสาม คูณ ลบ จุดเจ็ดแปดเจ็ดแปดได้เท่ากับลบหนึ่งจุดแปดหนึ่ง แปดหนึ่งโอเคตอบครับ